สมบรรยากาศโคกหนองนายามบ่าย ตะเว้นละแดดคักได้เฮ็ดบ่ได้เลยมาทางรอบแรง ทางรอบบ่ายหกหลาย ปลูกต้น ปีกปลูกต้นกระย่อมกับต้นย่าง ผสมกัน เฮ็ดเป็นโคกละตรงนี้ตรงนี้ปล่อยให้เป็นโคก ใต้หญ้าเนี่ยหลาย <laughs> หญ้าเนี่ยหลายคักอีหลี ตางอันนี้จักหน่อยก่อน หาหญ้าเครือ นี่ได้รอบ รอบแรกก็มาเปิดนาออกคือสะก่อนมันหกหลาย รอบแรกก็มาเลยเด้อันนี้รอบสองเลย เติมมาเสาะอีก หาเขี้ย รอบแรกมา เขาบุกเบิกนะ บุกเบิกเพราะมีทางไปทางมา เก็บตกอีก หกหลายดีที่มันหกธรรมดาเลย ทางออกพ่อมันอยู่ตรงนะ บ่ได้ย่างเข้าไปบ่ได้แล้วหกหลายหกหลาย เคลียร์ลงไปทางใต้ไปเลยตรงนี้ พร้อมกัน เราไปกองไปทางใต้กันละ มันขาดไปมันได้เหี่ยง แห้งกับปกต้นไม้นั่นแหละ เอาไว้ถ้าปกต้นไม้เด้อ เราจะเคลียร์ลงไปปกข้างใต้ ต้นไม้หญ้าไหมเคลียร์ไหม มันขาดไปกัน แล้วจะเคลียร์ลงไปปกต้นไม้ข้างใต้น้ำ <coughs> ต้องเอาเพียงปกต้องเอาหญ้าปกนั่นแหละ ก็จะบ่เหี่ยง หกหลาย ก็นะ ไปเก่งไว้อยิน แหลกไปบ่ได้เลยเด้หกหลาย หกหลายหาทางไปบ่ได้เลย นี่ก็ เอาต้นนี้ใหญ่ออกแน่ก็เหลือต้นนี้น้อยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย ค่อยทางไปเรื่อยๆแต่ว่ามันก็สิแล่นไปข้างหน้าอยู่แต่ว่า แล่นไปข้างหน้าก็สิเห็นหมองเปลี่ยนอยู่ดอกติ สิค่อยเปลี่ยนไปนั่นแหละ แรกโอ้ยต้นใหญ่แห้งคัก แต่ว่าฟันลงออกพ่อมีทางยาง พี่น้องก็เบิ่งนำกันเด้อ เอาแรกเฮ็ดเวียกดีดีๆเด้ มาเบิ่งกลับไปเบิ่งอันหมองหกหก หกคักวะ ต้นต้นย่างหน้ากับต้นอันนี้เอาหยอไอ้เงี้ยนี่ปลูกไว้ สมกับปลาของหก ทั้งเอาถังมาตักน้ำพร้อมเด้ ถังมาตักน้ำหยอดพร้อม เอื้อนก็จะไม่เฮ็ดต่ออีกดอกมันนี่ก็สิซ้ำนี่ละคำแล้ว แล้วไปพ่นมันกล้วย กล้วยฟักทองกับถั่ว ปลูกไว้ได้ ไว้ เพราะมันโดนเติบแล้วจะบ่ได้พอเดือนแล้ววะ ปลูกไว้บ่ได้เฮ็ดหยังเลยเด่น กล้วยก็ส่งสิติดสิงามอยู่ วันนี้เป็นป้ายหญ้านั่นละ ค่อยทางออกมือนั้นมือนี้ก็คือสิเฮ็ดหม่องแล้วอยู่ดอกติ <laughs> หญ้าหลายก็ต้นไม้ไหม ดีเกิดดีคักแม่นหญ้าเนี่ยละ ยามเย็นๆที่โคกหนองนา